ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกันในคลิปที่สองพี่น้อง เป็นเลขล่างกับลงไปแล้วเนาะเป็นคลิปที่สองพี่น้อง ข่าวลงให้พี่น้องมันสิยาก เป็นคลิป สูตรดั้งเดิมสูตรตารางคือเก่าพี่น้อง สูตรดั้งเดิม เสียดายเนาะองยามีเก่าเข่าสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายมากๆเลย สามหกสองพะนะโอ้ย ถ้ามันเป็นเก่าเนาะพี่น้อง คิดว่าหกมันสิมา เป็นหลักสิบ เก่าเฮาหดบ่มีเนาะพี่น้อง เลขสามเลขสองนี่มาตลอด จังว่าโอ้ หลักร้อยนี่ถือเป๊ะเลยหลักสิบไอ้หลักหน่วยก็ถือ แต่ว่าหลักสิบบ่ถือ น่าเสียดายพี่น้อง งวดนี้พยายามจับ จับหาหลักร้อยหลักสิบ แม่นๆเบิ่งดูมันสิเข้าอีกบ่พี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นเนี่ยวิ่งเจ็ดล่องสอง มันบัดเข้าตัว ตัวร่องเนาะ งวดนี้ งวดนี้เลขวิ่งเข้า เออคันมีเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จะสิว่าจังได้นำบ่ทันจักเทื่อ บัดจับคู่บัดลัก นั่นบัดมัน หลักสองบัดสองห้าสองหกสองสาม สองสามบัดเอา หกไปใส่กะ โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย เอาบ่เป็นหยังตามต่อพี่น้อง ตามต่อตามต่อเฮากะ พิจารณาไปเรื่อยๆมันต้องมีสักวันล่ะเนาะ นะสิมาลงให้ แบบด่วนๆฟ้าวๆย่านยุ่งย่านยากพี่น้อง ลงให้สองคลิปไปเลย เนาะ ก็ ก่อนอื่นก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ก็ยุ่งยากแน่จังน้อยพี่น้อง สวยมากก็สิอันนั้นอันนี้คนโสกันก็เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดยาก เนาะ เพราะมันร้อนมันหยังมันร้อนมันเอา เฮ็ดแต่งานเซียนก็บ่ได้หยุดจักเทื่อดอก มันบ่เฮ็ดก็ จักสิ เอาเงินมาจากไสเนาะพี่น้องใช้จ่าย คนเรา มันต้องทำมาหากินมีงานประจำมันดีแล้ว มันก็ บ่ค่อยได้ไปออกไปไสดอก เฮ็ดงานแล้วก็ต่ออยู่จั่งซี้ล่ะ ก็พอได้ ค่างวดรถงวดลานะพี่น้องก็มี ภาระคือกัน มีงวดรถงวดลาคือกันล่ะพี่น้อง สู้คือกันน่ะเนาะ มันก็ยังดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดงานประจำเนาะ เที่ยนี่มีมีงานประจำใครอยู่ คันถูกหวยก็แฮ่งสิดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ตัวเลข งวดก่อนก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งหวยกันเลยครับ อ้าว นี่งวดบางยานี่พี่น้อง งวดเมื่อกี้นี่ เสียดายมากเลยเห็นบ่ เลขในตารางมันบ่มีเก้า ว่ามันมัน เก้ามันหายไปเสียมันบ่มี เบิ่งแน่เลขวิ่ง เจ็ดกับสอง ในตารางมีแปดมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีศูนย์ ศูนย์นี่มันก็ เข้าล่างพี่น้อง เราบ่ได้จับซะ โอ้เสียดายมีหกอยู่แต่ว่าบ่ได้จับมันก็คือว่าน่ะมันเฮ็ด มันได้ศูนย์ได้สาม ก็เลยแบบไปทั้งสามมันจับมันจังสี่ถูกเบิดเด้พี่น้อง เนี่ย น่าเสียดายเบิ่งแหน่หางนี่แหม พี่น้อง สาม หกสองพะนะ ถ้ามันเป็นเก้าเนาะพี่น้องสามตัวตรงๆเลยตรงเลยเด้อบ่แม่นโตดเด้พี่น้องตรงเลย เนี่ย ถ้ามันมาตัวนี้กับตัวนี้ก็ถือคือเก่านี่ เนาะพี่น้อง แต่ว่าขึ้นมักตัวนี้กับตัวนี้ เนี่ยเนี่ยมักแห้งถูกกันเนี่ย งวดนี้มันสิมาตัวใดพี่น้องงวดนี้ให้หลักร้อยไปนำพี่น้อง เอาเฮาไปเบิ่ง งวดใหม่เนาะ แป๊บนึง งวดใหม่งวดใหม่พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอเด้อ อ้าวมาแล้ว งวดใหม่พี่น้องงวดใหม่อยากเลือกจักหน่อย อันนี้อันนี้สองเก้าห้าเด้อ มันเป็นแลนหาหลักร้อย หลักร้อยให้สามกับสอง เลขวิ่งก็ให้ศูนย์กับ เก้า เลขในตารางก็มีห้าหกเจ็ด สี่แปดเก้า เนาะ มักกันบ่ จับคู่ก็ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ย มันบ่แน่บ่แน่ ล่างแล้วก็บนก็ได้เด้อพี่น้องอันนี้อันนี้เป็นสูตรบน หลักเก้าก็เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด ทั้งเสี้ยนมักกับมัก หามาจังสี่มาจังสี่มาจังสี่เนาะ ตัวนี้ไผมักก็เอาโลดเด้อเอา สามตัว สี่หางงวดนี้กัน วันนี้ก็ให้ สามหลักร้อย สามศูนย์ห้า สามศูนย์สี่นะถ้ามาอย่างสี่เต็มเต็มเลยพี่น้อง สามเก้าห้า สองเก้าห้าเออพี่น้องเด้อ มาครั้งใด หลักร้อยให้สองกับสาม สามมันจะอยู่อีกบ่คิดว่าจะอยู่อยู่พี่น้อง เอาแคบเอา แคบเอาเลย ผู้ใดมักหางใด แต่ว่าทั้งเสี้ยนนี่มักหางนี่เด้อพี่น้องกับหางนี่เด้อ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ว่า ตัวเด่นตัวนี้เด้ เนี่ยเนี่ยตัวนี้บ่ได้จับพี่น้องก็จับเอา เนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง มันสิ เข้าอีกบ่ แต่ว่าศูนย์นี่ยังอยู่ดอกพี่น้องยังคิดว่าศูนย์นี่เด่นเด้อแหละ เนาะ เอา ในตารางก็จับเอาของยามีสุมี หกศูนย์อยู่ในตารางเด้อพี่น้องเด้อไปจับเอาเด้อ คันบ่มักตามที่เซียนจับให้ เอา แคปเอาแคปเอาคิดว่า เฮ็ดสุดๆแล้วงวดนี้มีหลักร้อยให้พร้อมพี่น้องบ่มักตัวเซียนจับก็ ไปจับเอาไม่เลยเนาะ มันสิบักห้าศูนย์บักสี่ศูนย์บักนี่ล่ะประมาณนั่นล่ะพี่น้อง มักศูนย์แห้งงวดนี้ สามห้าศูนย์นี่ก็งามอยู่เนาะ สามห้าศูนย์สองห้าศูนย์บ่ได้เขียนให้ก็พี่น้องก็เขียนเอา ห้าว่าห้ากับสองมันหนี โอ้บ่แม่น อัน หามันมานำกันซั่นบ่บ่ผิด หามันมานำกันห้าสามบ่มาหามันเปลี่ยนตัวพี่น้อง หามันเปลี่ยนบักสองกับห้ามาเอาศูนย์ใส่เด้อพี่น้องเด้อ เขียนเอาผมสิจับก็สิหลายตัว สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมานร่ำร่ำรวยๆสุขสุขคน ครับ สวัสดีครับ